สวัสดีครับ พบกับครู Phuwanai Mongphichai ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของหลักการออกแบบนะครับ หลักการออกแบบ ความเป็นเอกภาพ ความกลมกลืน และความสมดุลครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไปทำความรู้จักกับสาระสำคัญก่อนนะครับ สาระสำคัญที่เราจะได้เรียนในวันนี้ก็คือ ความหมายของหลักการออกแบบ ทั้งความเป็นเอกภาพ ความกลมกลืน และก็ความสมดุลนะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างของงานทัศนศิลป์ ที่ใช้หลักการออกแบบต่างๆที่กล่าวมานะครับ เรามาทำความรู้จักกับหลักการออกแบบในเรื่องของความหมาย หรือว่าหลักการออกแบบนะครับ หรือว่าการจัดองค์ประกอบหรือ composition นะครับ ก็จะเป็นการนำเอาทัศนธาตุต่างๆเนี่ยทั้ง แปด ทัศนธาตุเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดเส้น รูปร่าง รูปทรง พื้นผิว น้ำหนัก พื้นที่ว่าง และก็สีนะครับ มาจัดเรียงกันรวมตัวกันในผลงานให้สวยงามนะครับ ให้เกิดความน่าสนใจนะครับ แล้วก็สอดคล้องกับเรื่องราวที่เราต้องการจะนำเสนอให้กับผู้ชม อันนี้ก็คือการจัดองค์ประกอบนะครับ การจัดองค์ประกอบแบบเอกภาพนะครับ หรือ Unity เอกภาพเนี่ยก็จะเป็นการนำเอาทัศนธาตุต่างๆนะครับ มาจัดวางให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน หรือว่าเป็นเรื่องราวเดียวกัน ให้สอดคล้องกับเรื่องราวที่ผู้ผู้สร้างเนี่ยต้องการที่จะสื่อไปกับผู้ชมในผลงานที่เราสร้างสรรค์ขึ้นนะครับ ก็จะมีหลักๆอยู่สาม สามรูปแบบเนาะ รูปแบบที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเอกภาพด้านความคิดนะครับ ก็จะยกตัวอย่างเช่นเนื้อหาต่างๆ แนวความคิดหรือเนื้อเรื่องนะครับ แบบที่สองเนี่ยก็จะเป็นเอกภาพแบบรูปทรงนะครับ หรือเอกภาพด้านทัศนธาตุต่างๆ เช่นรูปทรงเหมือนกัน รูปร่างเหมือนกัน มีเส้นเหมือนกัน มีสีเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นเอกภาพทางด้านรูปทรง หรือแบบที่สามก็จะเป็นเอกภาพด้านการแสดงออก ก็เช่น มีความเป็นอัตลักษณ์เหมือนกัน มีอารมณ์และความรู้สึกที่แสดงออกจากผลงานเนี่ยเหมือนกัน มีจุดมุ่งหมายในการแสดงออกของงานนั้นเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของความเป็นเอกภาพหรือว่า Unity นะครับ อ่ะมาดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างของผลงานเนี่ย ในเรื่องของเอกภาพนะครับ ด้านเนื้อหา อ่าเราก็จะ เช่นภาพผลงานนี้นะครับ ก็จะเป็นภาพของดอกบัว เนาะภาพของดอกบัว ในภาพก็จะเป็นดอกบัวทั้งหมดเลย ก็จะมีความ เอกภาพด้านความคิดนะครับ เนาะ ส่วนอีกภาพหนึ่งก็จะเป็นภาพที่เป็นมีเอกภาพทางด้านความคิดในเรื่องของการปฏิวัติเรื่องของสงคราม เรื่องของความรุนแรงต่างๆ ก็จะเป็นในเรื่องของ ภาพที่สองนะครับ เนาะถ้ามีทิศทางหรือว่าแนวความคิดที่เหมือนกัน ภาพผลงานศิลปะของเราอ่ะก็จะมีความเป็นเอกภาพทางด้านความคิดนะครับ ส่วนต่อไปเป็นเอกภาพด้านรูปทรง อย่างที่เราดูภาพนี้นะครับ ก็จะเป็น ผลงานที่มีการใช้รูปทรงนะครับของลายไทย ที่เหมือนกัน เป็นสามมิติเหมือนกันทั้งภาพเนาะก็จะเกิดความเป็นเอกภาพด้านลักษณะของงานหรือว่ารูปทรงได้ ส่วนอีกภาพหนึ่งนะครับก็จะเป็นภาพที่มีความเอกภาพทางด้าน ลักษณะของรูปทรงที่เหมือนกัน เช่นใช้ ลักษณะของผลไม้เหมือนกันประกอบเป็นใบหน้าคนอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเกิดความเป็นเอกภาพได้ ดูแล้วไม่ขัดแย้ง ดูแล้วกลมกลืนกัน ดูแล้ว มีความเป็นเอกภาพนะครับ ต่อไปก็เป็น ความเป็นเอกภาพด้านการแสดงออกนะครับ เช่นเรื่องของอารมณ์ เรื่องของอัตลักษณ์ของศิลปิน หรือว่าจุดหมาย เนื้อเรื่องที่ต้องการจะสื่อให้ผู้ชมนะครับ เช่นภาพนี้ก็จะเป็นเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึก ที่ ดูแล้วสงบ ดูแล้วเย็นสบาย ส่วนอีกภาพหนึ่งก็จะเป็น เรื่องของ เสียงกรีดร้องนะครับ ก็จะดูแล้วรุนแรง ใช้โทนสีที่รุนแรง ภาพก็จะแสดงออกมา แบบนั้นนะครับ ก็มีความเป็นเอกภาพเหมือนกัน ต่อไป หลักการออกแบบในเรื่องของความกลมกลืนนะครับ หรือว่า harmony นะครับ ความกลมกลืนหรือ harmony เนี่ยก็จะคือการนำทัศนธาตุต่างๆเนี่ย มาจัดเรียงกันให้ดูเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ ก็จะมีทั้งความกลมกลืนทางด้านทัศนธาตุ ความกลมกลืนทางด้านเนื้อหา เนาะมีอยู่สองรูปแบบ เรามาดูความกลมกลืน ด้านทัศนธาตุกันก่อน อย่างที่บอกนะครับ ทัศนธาตุก็จะมีอยู่แปดลักษณะ เนาะ เช่นความกลมกลืนด้วยจุด ทั้งภาพก็จะจุดเหมือนกันเลยนะครับ ความกลมกลืนด้วยเส้น ความกลมกลืนด้วยรูปรูปร่างนะครับ รูปทรง ความกลมกลืนด้วยน้ำหนัก ใช้น้ำหนักที่เข้มเหมือนกัน ความกลมกลืนด้วยผิวของงานนะครับ ความกลมกลืนด้วยพื้นที่ว่าง แล้วก็ความกลมกลืนด้วยสีที่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของความกลมกลืนด้วยทัศนธาตุนะ ต่อไปก็จะเป็นความกลมกลืนในด้านของเนื้อหานะครับ ในด้านของเนื้อหาเนี่ยก็จะมีอยู่ มีลักษณะนี้นะครับ เช่นภาพนี้ก็จะมีความที่ภาพเนี่ยแสดงออกในเรื่องราวของความงามหญิงสาวผู้หญิงเหมือนกัน หรือว่าเทพนิยายต่างๆ ทั้งภาพก็จะเป็นหนึ่งเดียวกัน หรือ แบบที่สอง เอกความกลมกลืนด้วยเนื้อหานะครับ เช่นภาพนี้แสดงถึงเนื้อหาพุทธประวัติตอนมารผจญ ในภาพก็จะมีการใช้ทัศนธาตุที่หลากหลายเลย แต่ว่าจะมีความกลมกลืนกันด้วยเนื้อเรื่องที่ภาพนี้แสดงออกมานะครับต่อไปนะครับเป็นหลักการออกแบบในเรื่องของความ balance นะครับ ความ balance เนี่ยหรือว่าความสมดุลนะครับ ก็จะเป็นการจัดองค์ประกอบต่างๆ หรือว่าจัดทัศนธาตุเนี่ยให้มีความสมดุลไม่หนักไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับเนาะก็โดยทั่วไปหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือแบบซ้ายขวาเหมือนกันนะครับลักษณะของงานที่วาดทั้งด้านซ้ายและด้านขวาหรือด้านบนด้านล่างเนี่ยมีลักษณะที่เหมือนกันแบบที่สองจะเป็นแบบซ้ายขวาไม่เหมือนกัน ถึงแม้ว่าภาพซ้ายและด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยจะไม่เหมือนกันแต่ว่าโดยรวมของงานแล้วก็จะมีความสมดุลกันนะครับเรามาดูตัวอย่างเช่นนะครับตัวอย่างแบบซ้ายขวาเหมือนกัน เช่นพระพุทธรูปนะครับในพระอุโบสถนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีลักษณะของด้านซ้ายและด้านขวาที่เป็นเสาวิหารเหมือนกัน มีลักษณะของการเขียนภาพต่างๆ ซ้ายขวาที่เหมือนกันดูแล้วสมดุลกันนะครับ อยู่ตรงกลาง อีกภาพหนึ่งก็จะเป็นลักษณะที่ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าลักษณะของรูปทรงเนี่ยจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย แต่ว่าเมื่อมีขนาดหรือว่าลักษณะที่ใกล้เคียงกันเนี่ยก็จะจัดอยู่ในความสมดุลแบบซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ ดูภาพรวมของงานแล้วก็จะไม่หนักไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นแบบสมดุลแบบซ้ายขวาไม่เหมือนกันเราจะดูจากผลงานนักรบเนี่ยนะครับด้านซ้ายของนักรบเนี่ยก็จะมีลักษณะของท่ายืน ด้านขวาก็จะเป็นลักษณะของท่านั่งนะครับ แต่ถ้าเราดูรวมๆแล้วภาพนี้ก็เกิดความสมดุลไม่หนักไปทางด้านด้านใดด้านหนึ่งได้ด้วยการที่อาจจะใช้ด้านขวาเนี่ยใช้สีที่รุนแรงทำให้เราดูแล้วรู้สึกว่าด้านนี้มันหนักกว่าพอๆกับด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นการจัดสมดุลแบบซ้ายขวาไม่เหมือนกัน อีกตัวอย่างหนึ่งก็จะเป็นรูปของภูเขา แล้วก็มีบ้านมีต้นไม้ใช่ไหมครับนะก็ด้านนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่มาถ่วง ผลงานนี้ไว้ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นบ้าน แล้วก็ต้นไม้ต้นเล็กๆนะครับ ที่เราดูแล้วเนี่ย ลักษณะของงานเนี่ยไม่เหมือนกันก็จริง แต่ว่าดูแล้วมันยังสมดุลไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง ดูแล้วไม่หนัก ดูแล้วภาพยังสมดุลกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างจากการที่ หลักการออกแบบทั้งสามเนี่ยที่ครูได้บอกไปแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งเอกภาพเนาะ มีความกลมกลืน แล้วก็มีความสมดุลนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะนำหลักการออกแบบเหล่านี้ไปปรับใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองได้ เพื่อให้งานของเราเนี่ยมีความเป็นเอกภาพ ไม่ตัดกันไม่ขัดแย้งกันได้นะครับ เราก็ลองเอาหลักการออกแบบทั้งสามแบบนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ ทีนี้เมื่อเราเรียนรู้ทั้งเอกภาพทั้งความกลมกลืนทั้งความสมดุลแล้วนะครับ สุดท้ายครูก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยได้ทำแบบทดสอบ เรื่องของหลักการออกแบบนะครับ โดยการสแกน คิว อาร์ Code นี้หรือ ให้เรากดลิงก์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับได้เลยนะครับ ลองทดสอบความรู้หลังเรียนกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ